ค่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้นิดนึงที่ได้มาเป็นส่วนร่วม
อ่า
ได้ครับ ต้องดูหน่อย
คนเลยเริ่มเริ่มที่ใครก่อน อ่ะเริ่ม
ก็ วันนี้นะครับงาน PRAEW Charity Love in the Air นะครับผมก็รู้สึกดีกันมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานนี้ เพราะว่า ก็ นิตยสารแพรวก็ดังมาก ๆ แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาครับ
อ่าผมก็ ขอบคุณทางงาน PRAEW Charity Love in the Air แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทางงานที่เชิญพวกพวกเรา LOVESICK สองพันยี่สิบสี่มานะครับ ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้
แล้วต้องแล้วต้อง
ก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับที่ ชวนพวกผมมางานนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณทาง PRAEW Charity ครับที่ให้โอกาสพวกผมได้มาร่วมงานนี้ด้วยครับ ก็ขอบคุณที่ ให้ประสบการณ์พวกผมสำหรับการมางานครั้งนี้ด้วย
ให้ประสบการณ์
ให้ประสบการณ์
ก็ใช่ก็ใช่ก็ถูก ก็ฝากทางงาน PRAEW Charity Love in the Air ด้วยนะครับ ก็มีถึงวันพรุ่งนี้ก็ทุกคนก็มากันเยอะๆนะครับ
อ่าวันนี้หนุ่มๆจะมาช่วยขายของด้วย
อ่า
เหมือนเหมือนมาพบเจอกับแฟนๆก่อน
อ่า
รู้สึกยังไงบ้างที่จะได้เจอแบบแฟนๆใกล้ชิด
รู้สึกยังไงบ้าง ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นทุกทีทุกการเลย ผมก็รักทุกคนนะ ขอบคุณครับ
ครับ
เตรียมหรือยังว่าจะเรียกลูกค้ายังไง
อุ้ยเตรียม
รับลูกค้า
ให้พี่อัลมอนด์เรียกให้พี่อัลมอนด์
ลูกค้ายังไง
เตรียมเตรียมต้องต้องเรียกไงว่อน
เฮ้ย มาซื้อเสื้อกันเยอะๆนะครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเหรอขายเยอะเหรอ
ขายตรง
อ่ะเชิญชวนแฟนๆเนาะมาซื้อสินค้ากับเราแล้วก็ได้นำเงินไปทำบุญด้วยเนาะเชิญชวนแฟนๆ
เรา hard sell ใช่
อ๋อครับก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อกันเยอะนะครับ ก็ขอบคุณทางงานด้วยนะครับ ก็มาซื้อเสื้องานกันเยอะ เพราะว่าเป็นการ
ทำบุญ
ทำบุญส่วนหนึ่งแล้วก็ มาซื้อเสื้อกันเยอะครับ เป็นครับ
อ่ะพูดถึงผลงานของเราหน่อย
ซีรีส์ที่ on ไป
เออ อ่ะยังไง
อืม
อาทิตย์หน้าเนาะจะมี
อ๋อ
อี พี หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
วันวัน
ก็อาทิตย์หน้านะครับ จะมีเปิดตัว อี พี หนึ่งที่สยามภาวลัยครับดูอีพี
สิบสี่กันยายน
หนึ่งได้ก่อนใคร
อ่ะฮะ
ใช่ที่สยามภาวลัย
ครับผม
แล้วก็สามารถกดบัตรได้ที่ The Concert นะครับ ไปซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ แล้วก็วันที่ สิบห้า เราจะ
สิบห้าก็จะเป็น on air อี พีหนึ่งของ
on air อีพีหนึ่งครั้งแรก
Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
ที่ช่องเก้า M
ช่องเก้ากดสามสิบ
ใช่ฮะ
เวลา เวลาห้าทุ่มนะครับ
ในก่อนจะถึงวันอาทิตย์เนาะวันเสาร์ที่เราจะเจอกับแฟนๆมีความพิเศษอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
อ่าจริงๆวันที่สิบสี่พวกเราก็เตรียมโชว์กัน
จริงๆวันที่สิบสี่เหรอ เราแอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
ใช่
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่หรือเล็กก็ก็ต้องซื้อบัตรมาดูนะครับ
ก็ต้อง
<laughs> ที่แอมเดอะคอนเสิร์ต
ใช่
ด้านนู้นละลูก ความพิเศษอะไรฝากแฟนๆบ้างครับ
ครับก็พวกเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆที่วันที่สิบสี่ ให้ดูให้ทุกคน
อันนี้บอกได้ไหมบอกได้ไหมสกาย
เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ก็อาจจะมีร้องเพลงนิดหน่อยพวกผมโชว์กันประมาณนี้
ร้องเพลงนิดหน่อย ครับก็วันที่สิบสี่จะมีแบบ เหมือน episode หนึ่ง
episode หนึ่งได้ดูก่อนใคร
ได้ ใช่
เพราะว่าเราจริงๆ
ได้ดูก่อนใคร
on air วันที่สิบห้า
จริงๆความพิเศษของมันมันคือได้ดูพร้อมพวกเราด้วยเพราะพวกเราก็ยังไม่เคยดูเลย
นะฮะ ถูกถูก
ใช่ครับเหมือนแบบได้ดูกันได้ดูพร้อมกันเลย
ได้ดูพร้อมกันเลยประมาณนี้
อ่ะ
ครับผม
โอเค อ่ะสุดท้ายแล้วลูกฝากเนาะฝากซีรีส์เราที่จะ on air ให้เห็นพร้อมกันวันที่สิบห้าฝากแฮชแท็กของ บัตรคิวอะไรก็ว่าไป
ก็ฝากมามีแม่แม่ทุกๆคนนะครับ ก็ฝากติดตาม LOVESICK สองพันยี่สิบสี่ อี พี หนึ่งวันที่ สิบห้า นี้ด้วยครับ แล้วก็ สิบสี่ ถ้าอยากดูก่อนก็มา สิบสี่ นะครับ
สิบห้าดูได้ที่ช่องทางไหนครับ
ช่องทางช่องเก้ากด สามสิบ เวลาห้าทุ่มครับผม
ลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ค่ะ